ปลาย่าง น้ำพริกน้ำปลาร้านะคะมะเขือเครือหลังบ้านแบบเป็นลูกๆเปรี้ยวๆเนาะ มาเอาง่ายๆดิคนป่วยอยากกินแบบนี้ แซ่บๆด้วยกันค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกัน ส้มมะเขือเครือหลังบ้านแบบไม่อยากบี้อ่ะเหมือนละลายใส่ พริก ใส่หอมแดงนะคะ วันนี้ เด็กๆกินข้าวข้างนอก วันนี้ก็เป็นวันที่23เนาะตอนเช้าก็จะยุ่งวุ่นกับปู่นะคะก็ไม่ ได้มีอะไรวันนี้ก็ บอกเลยว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่วันนี้น้องสาวไม่เข้ามา หลังจากบ่ายสองยายจ๋าได้นอนหลับพักหนึ่งเนาะ ตื่นกับ <laughs> สายโทรศัพท์ เจ๊เราติ๊กมาดังสนั่นหวั่นไหว <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาหุงข้าวทำกับข้าวรอเด็กๆโรงเรียน ยายจ๋าเอาปลาออกกับเมื่อวานนะช่วงนี้ยายจ๋าไม่ค่อยทำอะไรกิน ของตัวเองอะอะไรง่ายๆเลย ปากคอเรามันจืดจางนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรเอาน้ำยาขนมจีนออกไว้ถุงไอ้กล่องนึงเหมือนกันอยู่ในตู้เย็นหลังบ้านมาจะเอามาอุ่นแล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาเนาะ ก็ยังไม่มีอารมณ์ มากินข้าวด้วยกันนะคะ น้ำปลาไม่ทำไม่ได้แล้วออกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ย่างแบบดาดเนย เค็มๆน้ำปลาร้า ผักก็หมดตู้พอดีสามีชอบพรุ่งนี้ ได้จี๊ดหน่อยก็ชื่นใจ นอนตื่นใหม่สมองเบลอๆมึนๆหาเผ็ดๆจี๊ดๆหน่อย กลายเป็นคนขี้เกียจไปได้ยังไงไม่กระปี้กระเป๋าเลยนะ4 โมง จะครึ่งละเดี๋ยวอีกแป๊บนึงสามีก็มาถึงเนาะ วันนี้ขอเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ หุงข้าวรอน้องยาดากับ ฝรั่งก็น้อยก็กินกับ เบอร์ กินเบอร์เกอร์ทอด มันจะมี เขาเรียกอะไรซอสข้างใน นางชอบกินกับข้าวนะคะ กินกับพาสต้าก็อร่อย แต่วันนี้หุงข้าวให้ เห็น พี่มาดามกิน ก้อยกุ้ง นึกอยากแต่ปากยังไม่มีรสชาตินะ เรามีกุ้งอยู่สามีซื้อเนื้อปลาฟิเลเนาะกุ้งอะไรมาไว้ให้ละเดี๋ยวกุ้งมาดัดๆหน่อยแล้วก้อยกุ้งเนาะเพราะเรากินกุ้งใหญ่ดิบไม่ได้นะคะ ยายจ๋าเคยกินแล้วผื่นเต็มตัวเลย แต่กุ้งฝอยไม่เป็นคิดถึงบ้านเลยกุ้งฝอย แซลมอนดิบกุ้งดิบนี่เรากินด้วยไม่ได้จริงๆ แซลมอนดิบเนี่ยเคยลองแล้วนะคะแม้กระทั่งซูชิก็ตาม มันรู้สึกมันเหนอะๆในปากแต่ถ้าดาดเกลือย่างหน่อยๆนะ อมเปรี้ยวอมหวาน ใส่พริกไปนิดนึงนี่อร่อยเลยอะ มะเขือเทศหลังบ้าน คะน้าถูกฝน ยอดงามๆเลยนะคะ ยังมองอยู่จะเอามาผัด
Mit dem wir so ein bisschen Joghurt oder
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ให้คุณสามีกินด้วยไหม วันที่มาแล้งๆเหี่ยวตอนนี้ฝนเริ่มลง คะน้างามพุ่งจ้ะ ปลานี่กินได้ตลอดนะ
Gibt aber dann nur Käse
ปลาเซบ้าแบบนี้เขาก็จะคล้ายกับปลา กระพงบ้านเราเนาะมันก็จะมันกว่า นึ่งก็อร่อยแต่วันนี้เอาออกตั้งแต่เมื่อวานนะ ต้องจัดการซะละ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสีย ย่างปลาแบบนี้ห่อขนมจีนนะคะ ฝรั่งบ้านนี้ชอบช่วงนี้ยังไม่ได้ทำอาหารไทยค่อยทำอาหารไทยให้สามีกินเพราะว่า อยากให้ปู่มีเพื่อนกินเนาะ แต่วันนี้ จะยังไงนะคะเอาไอ้ แกงเผ็ดหน่อไม้ยังเหลืออยู่2 กล่องที่ยายจ๋าทำออกมาไว้ให้ถ้าเขาจะกินนะ คิดถึงผักบ้านเฮา เอาจริงคิดถึงคิดถึงยิ่งไม่ได้ทำงานนี้รู้สึกว่าหัวใจ นะ มีคำพูดนึงโดนใจ จากคนใกล้ตัวจะเหมือนหยอกหรือว่าถามเอาจริงแต่ว่าเราก็รู้นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคนที่ถามเนาะเราก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ โห มึงเป็นลูกสะใภ้จะไปดูแลอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ขี้ข้า นะ อันนี้ก็คือความ ใกล้ตัวคุยเนาะ ยายจ๋าก็มองหน้าแล้วยิ้ม ยายจ๋าก็ตอบแค่ว่า ดูแลพ่อไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นขี้ข้านะ เพราะเขาอะดูแลเรามาดูแลลูกเรามา ไม่รู้สิฉันคงทำไม่ได้ ต้องมาเปลี่ยนถุงปัสสาวะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่ยิ้ม นี่แหละบางครั้งนะคะการคนไทยคุยกันนะ ความซี้กันมากเนาะ กลายเป็น ลืมคิด คำว่ามารยาทที่จะพูดได้ถึงขั้นไหนและตอนไหนนะคะ ความคุ้นเคย ความเคยชิน กับคำพูดที่ไม่คิดว่าจะ ไปกระแทกหรือกระทบนะคะที่มันทำให้คนไทย เกิดเรื่อง ในต่างแดนนะคะ เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันเนาะ หรือว่าทำให้เสียความรู้สึกนะแบบนี้เลยนะคะ แต่อันนี้อาจารย์ไม่ได้โกรธเนาะก็มาคุยเฉยๆเล่าให้ฟัง ว่าจะทำวิดีโอลงช่องยายจ๋าอยู่ ตัวเองก็ไม่สบาย ใส่ใจทำไม ให้ไปไว้โรงพยาบาล บ้านพักคนชรานู่นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่โทรมาถามไถ่ โทรมาคุย แต่ก็ธรรมชาติเนาะแต่ละคนความเข้าใจก็แตกต่าง เสียเวลาไป แก้ปัญหาหรือว่าไปฟังเลยสำหรับคนบางคน นะคะในความรู้สึก กับคำพูด <coughs> ที่คิดว่าตัวเองสนิทกันแล้ว เอาคำพูดแบบแรงๆเนาะ
Wat dat erover gaat. Van
นี่แหละส่วนมากที่เขาบอกว่าคนไทยคบไม่ได้คนไทยทำมีเพื่อนแล้วคุยแล้ว มีแต่เรื่องให้ทุกข์ใจ ให้หลายคนเบื่อ กับคำถาม ที่ไม่น่าจะถาม แต่สำหรับยายจ๋ามองเขาอย่างเข้าใจเพราะเขาเป็นนิสัยแบบนั้นนะคะ อุ้ย <laughs> เพราะเราก็รู้จักกันมานานนะ ก็ไม่ได้เอามาเป็น ประเด็น ให้ต้องผิดใจกันนะคะ
Ja, dat is wel
แค่นี้ก็มีแหงแล้ว <laughs> ส่งหน้าหลานเสียงดังมีอะไร ถามเดินกลับมาทะเลาะกันไหมวันนี้ไม่ทะเลาะว่างั้น <laughs> แซ่บต้องจ้ะ ปลาตัวกำลังพอดี กินทีเดียวหมดเลย ช่วงนี้อากาศกำลังเข้าหนาวต้นไม้กำลังเหลืองนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อ อย่าปล่อยให้งอมเหมือนยายจ๋า แย่ มาเจอคำแย่ๆมันน้อยเอาง่ายๆเด้ อย่างเงี้ยจะออกเปรี้ยว อร่อย นั่งกินข้าวคนเดียว หนีไม่พ้นน้ำพริกนะคะ ก็คนมันชอบแบบนี้เนาะ เสียดายปลาเนี่ยเขาทำมาแล้ว ทำเก็บทำ ขี้มาแล้วนะคะเพราะว่าถ้าปลาที่เนี่ยมันเหมือน ปลาทะเลอะ เวลากระเพาะมันท้องมันพร้อมขี้มันนะเวลาเผาอย่างเงี้ยอร่อยขมกระแล่มกระแล่ม ขี้เพี้ย มีแรงสู้ต่อ อิ่มแล้วก็จะได้กินยา
Die Firma das ist oder
ทำต่อได้ ไปแล้วพี่น้องค่ะ